ความเพิ่มนะพวกทำลายหลักฐานเนี่ย นะครับนะไม่ควรจะเป็นขอทานออนไลน์การรับบริจาคก็คือการขอทานออนไลน์นะจบเลยแล้วอย่าไปอ้าง ทหารอ้างคนเจ็บคนป่วยอ้างอะไรไม่ต้องหมดยุคแล้วครับ นะครับหมดยุคครับมันทำไม่ได้ นะครับหน่วยงานราชการก็รู้กระทรวงมหาดไทยก็รู้แต่มันใจไม่ถึงพึ่งไม่ค่อยได้ นะครับนะครับเข้าใจนะมูลนิธิรับบริจาคไม่ได้ พรรคส้ม รับบริจาคใช้กฎหมายคนละฉบับถูกต้องครับ นะครับกินข้าวเยอะๆหญ้าเยอะอย่าไปกิน พรรคส้มเนี่ยพรรคเป็นพรรคการเมืองกฎหมายพรรคการเมืองเขาเขียนไว้ชัดมันนะการหารายได้ต้องมาจากการบริจาคและการระดมทุนแบบเปิดเผยรู้ที่มาที่ไป นะครับแล้วก็มันก็มีนักการเมืองบางคนก็ไปตั้งมูลนิธิ นะครับผมไม่ต้องบอกเราเป็นใครบ้างมีทั้งภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางมีอันนั้นก็เป็นการลักษณะเหมือนเลี่ยงกฎหมาย นะครับเลี่ยงกฎหมายนะครับนะเพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ยจะได้เงินได้ทองมันต้องรู้เลยใครบริจาคเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าเป็นมูลนิธิไปรับบริจาคมันไม่รู้เลยเงินมาจากไหน นะครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตามข่าวสารเรากินข้าวบ้างหญ้าเยอะอย่าไปผสมเยอะกินข้าวฟังพี่เด ไม่ชอบพี่เดก็ไม่เป็นไร นะ FC คุณกันก็ไม่เป็นไรฟังแล้วมันได้ความรู้อ่ะเพราะพี่เดเนี่ยเขาตรงไปตรงมาเขาไม่มีแผลเหมือนพุทธอภิวันไม่มีแผล นะอะไรที่มีประโยชน์ใครส่งมาเนี่ยผมพร้อมขุดให้เลย นะครับเข้าใจนะครับนะมูลนิธิห้ามบริจาค ถ้าจะบริจาคได้ต้องขออนุญาตผมเชื่อว่าการจรพลังไม่กล้าทำแล้ว นะครับนะไม่กล้ามาโพสต์ติด กสิกรเลยผมว่าเขาไม่กล้าทำแล้ว นะเขาน่าจะไปหาเงินทางอื่นโดยไลฟ์สดไปรับจ้างอะไรไปก็ว่าไป นะผมคิดว่างั้นนะครับแล้วก็การทำมูลนิธิเนี่ยเขาจะไม่รับบริจาคกัน นะครับเข้าใจนะให้ความรู้นะสงสัยก็เข้าไปดูนะครับเรื่องรับบริจาคเขาเรียกอะไรควบคุมการเรี่ยรายไปดูพิมพ์เข้า Google ถาม AI เลย กฎหมายควบคุมการเรี่ยรายต้องขออนุญาตทุกครั้งเข้าไปดูครับต่อไปไม่ได้แล้วผิดหมดนะมูลนิธิทนายความเต็มไปหมดเลยพวกนี้ก็อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง นะครับเนี่ยอาทิตย์หน้าก็เริ่มกวาดล้างแล้ว ไอ้สิ่งที่ทำไปแล้วก็มีความผิด ทุกครั้งที่มีการหาเงินหาทองอย่าไปอ้างนะครับเอาเงินไปทำถนนเอาอะไรต่างมันฟังไม่ขึ้นครับ นะครับฟังไม่ขึ้นเข้าใจนะ ครับ นะครับเข้าใจนะผมชอบอาจารย์พูดความจริงแต่ผมตรงไปตรงมาผมไม่กลัวหรอกติ่งใครจะมาถล่มมาอะไรไม่ว่าติ่งกันติ่งอีฟติ่งใครแล้วแต่ไม่กลัว นะครับอยู่กับโซเชียลผมอยู่มานาน จุกรูจุกรูใครมีอะไรอยากถามก็ได้นะไอ้เนี่ยพอมาตั้งมูลนิธิได้พวกเทาๆมันก็โอนเงินเข้ามามูลนิธิเราจะไปรู้ไงเงินมาจากไหน นะครับใครจะไปรู้ว่าเงินมาจากไหนเนี่ยนะครับอย่างมูลนิธิของการจอมพลัง นะครับมูลนิธิอะไร อะไรจอมพลังต้องสู้อะไรเนี่ย ท่านไปดูดิมีตั้ง500,000รายการเนี่ยฟังก็แถลงข่าวแล้วจะไปรู้เนี่ยมาจากไหนสแกมเมอร์มีไหมเจ้าของบ่อนมีไหมเจ้าของซ่องมีไหมมันตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย เข้าใจนะ เข้าใจนะ ทนายกนกพิษทนายแก้วขอบคุณครับสวัสดีไม่ได้เจอกันนานนะหนูนะอาจารย์พูดถูกต้องทุกคำครับ นะครับฟังแล้วได้ความรู้คุณชาติชายถูกต้องครับ พุทธะสุดซอยครับคือพุทธะเนี่ย น่าจะเป็นช่องเดียวที่ไม่กลัวกันจอมพลังช่องอื่นนะก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรหนักหนาแต่พุทธะเนี่ยเขาซัดเต็มเหนียวขุดทุกอย่างเรื่องรถสลากกินแบ่ง นะครับเงินเข้าเงินออกพุทธะเนี่ยเขาเต็มที่เขาไม่กลัวครับ ไม่กลัวทัวร์ลงไม่กลัว FC กันจอมพลังไม่กลัวเหมือนผมไม่กลัว อะไรที่ประชาชนได้ประโยชน์เราต้องทำต้องกล้าอย่าไปกลัว คนดีทุกคนต้องโดนตรวจสอบ นะครับคนดีทุกคนทนายตั้มก็ต้องโดนตรวจสอบ นะครับนะครับโดนตรวจสอบคนดีมันก็มีทั้งด้านมืดด้านสว่างก็ต้องตรวจสอบทำผิดก็ต้องถูกลงโทษเราอย่าไม่ใช่ว่าทำดีแล้วห้ามตรวจสอบต้องตรวจสอบอย่ากลัวฮะ นะครับนะ นักกฎหมายยังเอามูลนิธิมาหากินเนี่ยนะไม่ได้ครับ นะครับ นักกฎหมายก็ต้องทำมาหากินก็โดยการก็ทำงานรับเป็นที่ปรึกษากฎหมายว่าความร่างสัญญาเหมือนผมเนี่ยผมนักกฎหมายเนี่ยผมก็เป็นเจ้าของสำนักงาน นะครับนะไม่จำเป็นเจ้าของสำนักงานก็ให้คำปรึกษากฎหมายไปว่าความบ้างร่างสัญญาบ้างเขียนอุทธรณ์ฎีกาเยอะแยะไปช่องทางหาเงินเยอะไม่ต้องมา เปิดมูลนิธิรับบริจาคเข้าใจนะ พี่นะครับเพราะฉะนั้นคดีของมูลนิธิ จอมพลังช่วยสู้อะไรเนี่ยพอมันมีเรื่องมีราวสังคมจะได้ตาสว่างอ๋อ ทำไม่ได้นะผิดกฎหมายนะ เพียงแต่ว่าเรามีหน่วยงานคือนะเนี่ยไออะไรกรมการปกครองปลัดกระทรวงมหาดไทยมันทำหน้าที่หรือเปล่า มันปล่อยปละละเลยไหมก็ดูเดี๋ยววันจันทร์ก็เดี๋ยวก็เริ่มรู้แล้ว นะครับ นะครับคนดีไม่ต้องกลัวการตรวจสอบใช่อย่าไปกลัวอย่าไปท้อ นะครับอย่าไปกลัวอย่าไปท้อนะฮะ นะครับผมเห็นอะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ย ชื่ออะไรชื่อเก่งอะไรเก่งเก่งอะไรเนี่ยนะผมเคยเห็นบอสเปิดรับบริจาคช่วยครอบครัวทหารที่เสียชีวิตมีใครตรวจสอบชี้แจงรายรับรายจ่ายไหมอ่ะก็ไปตรวจนะครับ บอสไหนนะครับเปิดรับบริจาคนะนี่ชื่ออะไรเก่งๆอะไรเนี่ย นะครับก็ใครเขาเปิดรับบริจาคก็ผิดหมดนะไม่มียกเว้นหรอกครับ นะครับยกเว้นว่าเส้นใหญ่ถ้าเส้นใหญ่ก็ยกเว้นไปธรรมดาประเทศเรามันต้องมีเส้น นะครับนะถ้าเส้นบะหมี่ก็ใช้ได้ นะครับนะฮะก็ว่าไปทุกคนผิดหมดนะฮะ ไม่ว่าใครนะครับมันทำไม่ได้ครับ นะไม่ใช่ผมพูดนะครับมันเป็นกฎหมายแล้วก็ไปถามอนันตชัยก็ได้อนันตชัยเขามูลนิธิกองทัพธรรมเขาก็ไปถามมาแล้วเขาจะรับบริจาคเขาบอกทำไม่ได้เขาไม่เคยทำ เลิกได้แล้วไอ้พวกไอ้ขอทานออนไลน์นี่เลิกครับ นะครับคนจะตั้งมูลนิธิมันต้องมีเงินมีทองไม่ใช่มา บริจาค นะครับมันจะได้หยุดเป็นช่องทางหาเงินหากินนะครับมีความผิดทุกคนครับ นะครับนะขาวอะไรขาวบริสุทธิ์มีแต่เด็กแรกเกิดไหมครับพี่เด ครับก็ถูกครับขาวบริสุทธิ์มีแต่เด็กแรกเกิดก็แสดงว่าเราเป็นคนดีช่วยเหลือทหารสร้างบังเกอร์แล้วเราสามารถทำของผิดกฎหมายได้ใช่หรือเปล่า นะครับเหมือนคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยเป็นผู้ว่าสตง.คนดีของสังคมสุดท้ายก็เป็นไง ทำอะไรไม่ถูกต้องมีคดีทุจริต นะครับก็ติดคุกศาลรอการลงโทษไง นะคุณหญิงจารุวรรณมีประโยชน์มากกว่าคุณกันหรือเปล่าเราลองคิดดู นะครับนะครับคุณประสิทธิ์เจียวกกก็ช่วยเหลือประเทศชาติเยอะสุดท้ายก็เป็นไงติดคุก นะครับคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกก็มีประโยชน์นะแต่ทำผิดก็ต้องติดคุกนะคือไม่ใช่ว่าคุณกันจอมพลังหรือว่ามูลนิธิเนี่ย นะครับ ไปสร้างรั้วชายแดนไปสร้างส้วมให้ทหารเข็นรถขี้ไปชายแดนแล้วก็เป็นไงไม่ต้องรับโทษรับอะไรถ้าสมมติทำผิดก็ต้องรับผิดครับ เราจะไปแบ่งแยกไม่ได้นะคนดีก็ต้องถ้าทำผิดก็ต้องติดครับทนายตั้มก็เคยช่วยเหลือประชาชนเยอะ ถึงเวลาตอนนี้ก็มาอยู่ในเรือนจำคุณทักษิณก็อยู่ในเรือนจำ หลายๆคนก็อยู่ในเรือนจำหลวงพ่ออลงกตก็ช่วยคนมาตั้ง30 กว่าปีตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นทุกคนก็ถ้าไหนไม่ถูกต้องก็ต้องควรอยู่ในเรือนจำไปอยู่ทำไมข้างนอกเกะกะนะ นะครับนะเข้าใจไหมพี่เดตัดผมหล่อ ขอบคุณมากครับนะครับก็ไปตัดผมด้วยก็ย้อมผมด้วยมันแก่แล้ว60 กว่านี่หน้าเนอร์ก็ไป skin เขาก็ทำให้ก็ทำฟรีไม่ต้องเสียตังค์หรอกครับ นะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจ่ายตังค่าโปรโมทอะไรด้วยนะครับ นะครับนะครับขนขี้ไปชายแดนไล่เขมรก็มันก็ทำความดีแต่ถ้าไหนทำไม่ดีก็ต้องติดคุกก็เหมือนกันนะทุกคน นะครับเราไม่ใช่ว่าโอ้นะนายกประเทศต่างๆติดคุกเลยนายกเกาหลีก็ติดคุกก็มีนี่หลายประเทศนะฝรั่งเศสก็มีมั้ง นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเรามี FC 25 ล้านคนแล้วสมมุติว่าทำผิดไม่ต้องติดคุก ให้อภัยเขาเถอะเขาขนขี้ไปชายแดนอยู่ สร้างบังเกอร์ให้ทหารซื้อเสื้อเกราะไม่ต้องติดคุกโอ้โหนะขนาดบิ๊กโจ๊กไงดูเนี่ย นะครับยังโดนให้ออกจากราชการเลยบิ๊กต่อก็โดนคดีนะ นั่นก็บิ๊กต่อนี่ก็ทำบุญเดินสายนะไม่ได้รับบริจาคทำบุญอย่างเดียวนะผบ.ตร.สายบุญ ก็ถูกดำเนินคดีชี้มูล นะครับเข้าใจนะ นักบุญลดขี้อ๋อ นะครับพูดจริงทุกเรื่องเลย พอฟังได้นะครับ อาจารย์อะไรอะออกมาพูดทุกวันนะครับเพราะพวกมันไม่เข้าใจไม่เป็นไรก็พยายามให้กินข้าวบ้างอย่ากินแต่หญ้ากินข้าว นะไม่ใช่ว่า FC เยอะ ช่วยเหลือทหาร นะครับ ซื้อบังเกอร์ให้ทหารแล้วก็ทำผิดแล้วไม่ต้องติดคุกไม่ใช่ครับต้องรับโทษรับอะไรนะ ออกมาพูดเพื่ออะไรนะครับมีคนก็ถามนะ user 4856อะไรอะไรเนี่ยออกมาพูดเพื่ออะไร นะครับพี่น้องว่าผมออกมาพูดเพื่ออะไรมีคนเขาบอกนะอยากพูดเพื่ออะไรพูดเพื่อแสงนะคือเตือนสติไม่ให้ไปหลงเชื่อพวกที่รับบริจาค นะครับว่าการรับบริจาคเนี่ยมันจะต้องแบบขออนุญาต นะครับเข้าใจนะอ่านให้แล้วนะดีขึ้นไหมครับ นะอ่านให้นะครับใครจะด่าผมพิมพ์มาเลยนะครับผมอ่านให้ คนดีสีแผ่นดินคนดีก็ตรวจสอบเนี่ย นายกเบี้ยวดีใจใหญ่เลยพอรู้ว่าการจอมพลังมีปัญหาและแกชอบ อาคมคงทอง นะครับนี่ก็ลูก เรียกอะไรเพื่อนทนายตั้มเนี่ยเข้ามาเนี่ยดูเนี่ย นะเห็นนะทนายตั้มแกก็ยังโดนเลย นะเพราะนั้นคุณกันถ้าสมมติเกิดทำอะไรไม่สมมติว่าทำอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องโดนทนายตั้มเพื่อนผมแต่ก่อนนี่ดังกว่านี้เยอะเนี่ยถามอาคมดูดิ ดังกว่านี้เยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีสองด้านนะด้านมืดด้านสว่างถ้ามันมีอะไรทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษ ไม่ใช่บอกให้อภัยกันเถอะอย่างนั้นก็ต้องให้อภัยเพื่อนผมเนี่ยทนายตั้มอยู่ในคุกอ่ะให้เขาออกมานอกคุกเอง นะครับเข้าใจนะ พี่เดตัดผมร้านไหนมันชื่อร้านอะไรวะอยู่ปากซอยเลียบคลอง2 30ร้านหอมหวนบาร์เบอร์พี่เดพูดให้คุณหัน ให้คนที่ยังไม่รู้เรื่องเนี่ยจากเดิมกินหญ้าหันเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนอาหารใหม่มากินข้าวคุณสุทิน นะทุนชาวบ้าน นะ บางคนก็บอกว่าทำเพื่อประชาชนบางคนบอกทำเป็นอาชีพเราก็แล้วแต่ มันหนักมันควรจบได้แล้วไอ้พวก นักบุญทุนคนอื่นจบแล้วครับนะครับไม่รวยจริงก็อย่ามาตั้งมูลนิธิ นะครับนะเจ้าสัวต่างๆที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็มีมูลนิธิแต่ตังของเขาเองพวกระดับคนมีตังไม่ต้องมาเรี่ยรายอะไรต่างๆเป็นช่องทางฮะไอ้มูลนิธิที่รับบริจาคก็มีเฉพาะไอ้พวกคนดังๆเท่านั้นนะที่เป็นข่าวเนี่ยนอกนั้นไม่มีใครเขาทำหรอก นะมูลนิธิไหนรับบริจาคไม่มี น้อยมาก นะครับนะควรจะเลิกได้แล้วกระทรวงมหาดไทยต้องเอาตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยต้องเอาจริงจังแล้ว นะครับหยุดเลยเพราะนั้นมีคดีของมูลนิธิการจอมพลังมาเนี่ยมันทำให้สังคมตาสว่างเลยนะครับเรื่องบริจาคเนี่ย นะครับ กลัว F16 มาลงพี่เดครับอ๋อ FC สิงคโปร์ไม่เป็นไรปล่อยมันมาละ เนี่ยมาบางคนถามพี่เดวันๆทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างนี่ไงกูให้ความรู้เตือนอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกมูลนิธิต่างๆอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกฮีโร่ นี่เตือนสติให้ความรู้ การให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยมันทำให้คนฉลาดไม่ต้องกินหญ้า คนไทยเนี่ยนะไม่ค่อยศึกษาหาความรู้ทำให้โดนมิจฉาชีพหลอกทุกวันอะหลอกลงทุนสแกมเมอร์อะไรต่างโดยเฉพาะคนแก่ๆแบบพวกผมเนี่ยโดนหลอกทุกวัน นะครับติดตามข่าวสารเชื่อแล้วเชื่อเลย เชื่อง่ายโอนง่าย นะครับจะได้ฉลาดครับ นะครับนะผมไม่กลัวหรอกทัวร์เธอลงอะไรจะมีคนติดตามเท่าไหร่ไม่อยู่ในสายตาพี่เดเตือนไว้คนไทยเนี่ยเล่น TikTok เยอะเล่น Facebook เล่นYouTube เยอะแต่เป็นไงแต่ถูกหลอกง่ายเพราะอะไรไปหลงเชื่อง่ายๆ นะครับแทนที่ไปถาม AI บ้างถาม Google อะไรต่างไม่ถามโดนหลอกก็เป็นเหยื่อของพวก call center เต็มไปหมด นะครับวัน เดือนหรือวัน100 ล้านปีละ120,000 ล้าน โดนหลอกเยอะที่สำนักงานเนี่ยว่าความคดีพวกสแกมเมอร์เต็มไปหมดทั้งบัญชีม้าฟอกเงินสแกมเมอร์โดนหลอกนะครับเพราะอะไร เพราะเราไปเชื่อเนี่ย นะครับ เนี่ยเชื่อพวกคนดีทั้งหลายมันพูดอะไรเชื่อหมดอ่ะบอกให้โอนบอกอะไรเชื่อหมดคนไทยเป็นคนขี้สงสาร นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับพะเยาซื้อเสียงเยอะมากครับอ๋อ ตามรถเฟอร์รารี่ต่อครับนะครับคืออย่างนี้ผมได้ข่าวมาวันนี้นะครับได้ข่าวมานะครับแต่ผมไม่บอกว่ามูลนิธิไหนนะเขาบอกว่ามีเจ้าของมูลนิธิคนหนึ่งเป็นคนดัง ใครก็ไม่รู้ปรากฏเนี่ยมีเฟอร์รารี่สีแดงแต่เดิมมันเป็นสีขาว นะครับพอเป็นสีขาวต่อมาเปลี่ยนสีเป็นสีแดงโดยไม่ได้แจ้งนายทะเบียนขนส่ง นะเขาบอกรถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่ที่ราชธานีลิสซิ่ง เขานะมาเรื่องเล่านะเป็นนิทานเรื่องหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ มูลนิธิอะไรนะ แล้วก็ต่อมาก็ปี67เนี่ยรถนี้น่าจะซื้อมาหรือนำเข้าประมาณปี52 52 62 10 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็พอปี67ยังไม่ได้ต่อภาษี นะครับรถเนี่ยก็มีปัญหาอยู่ นะครับรถคันนี้นะครับนะแล้วก็เจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้หญิง นะเป็นผู้หญิงหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่เขาบอกว่าบ้านแกอยู่ใกล้ๆ กับพี่ใหญ่อุที่เคยออกทีวีทางช่องบ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ใหญ่ที่เป็นเจ้าของอู่จำได้ไหม นะครับเนี่ยเป็นนิทานเรื่องหนึ่งเป็นมูลนิธิหนึ่งวันนี้ผมได้ข้อมูลมาก็ลองไปตรวจสอบดูไม่ยากหรอก นะครับนะอันนี้ก็ฝากนะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องเล่านะ ครับเจ้าของมูลนิธิเนี่ยส่วนใหญ่ก็อ้างว่า ไม่มีรายได้แต่ปรากฏว่าแต่ละคนเนี่ยขับแลมโบขับเฟอร์รารี่นะพอไปดูงบการเงินวันนี้คุยกับ เจ้าหน้าที่ ของหน่วยงานหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหเช็คบัญชีเช็คไอ้อะไรเนี่ยไอ้ข้อมูลบริษัท ปรากฏเจ้าของคนนี้ที่เนี่ยมีเจ้าของมูลนิธิ เจ้าของมูลนิธิแห่งหนึ่ง นะครับ บริษัททุกบริษัทเนี่ยขาดทุนหมดเลยแต่ปรากฏว่าขับแลมโบขับปอร์เช่ขับแลมโบขับเฟอร์รารี่ นะครับแต่กิจการขาดทุนหมดเลยเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไร นะครับนะอันนี้เล่าให้ฟังว่าเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างพอเราเห็นด้านสว่างเนี่ยนะคนดีนะครับแต่อีกด้านหนึ่งเราไม่รู้ว่าทำไมเขาเอาเงินมาจากไหน นะครับอาทิตย์หน้ามันก็คงเริ่มกระบวนการตรวจสอบต่อไป นะครับเข้าใจนะ ขอบพระคุณมากเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับก็กราบขอบพระคุณ นะครับนะฮะทั้ง Facebook YouTube TikTok ขอบคุณครับทุกแพลตฟอร์มเรามีหลายแพลตฟอร์ม นะครับอ๋อเขามีมานานแล้วนะครับอ๋อคุณเกษมสุขบอกมีมานานแล้ว นะครับมีมานานแล้วเอาเงินจากไหนมาซื้อล่ะครับนะครับ ขับเครื่องบินก็ช่างเขาเถอะนะครับนะครับเห็นนะครับคือถ้าอะไรต่างๆได้มาถูกต้องเสียภาษีก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องคอยติดตามอาทิตย์หน้าผมได้ข่าวเขาจะมีการไปขุดออกขุดอีกนะครับนะฮะ ว่ากันไปนะครับนี่นะครับ นะครับ นะครับติดตามกันต่อไปนะจะตรวจเส้นเงินใช่ใช่ใช่ตรวจเส้นเงินครับ นะครับเราอย่ากลัวครับ คนดีไม่ต้องกลัวการตรวจสอบคนดีอย่าท้อแท้นะครับบางคนบอกโอ้โหเขาเป็นคนดีไปตรวจสอบเขาทำไมล่ะคนดี แล้วท่านรู้ยังไงว่าเขาดีทุกอย่างไหมเขาก็ต้องตรวจสอบสมัยก่อนทนายตั้มก็เป็นคนดีนะทนายตั้มรู้จักไหม ก็สุดท้ายก็โดนตรวจสอบ นะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็โดนตรวจสอบเนี่ยสุดท้ายก็โดนเนี่ยชี้มูลเนี่ย บิ๊กโจ๊กก็โดนตรวจสอบคุณหญิงจารุวรรณก็โดนตรวจสอบหลวงพ่ออลงกตก็โดนตรวจสอบเราจะเว้นไว้ทำไมล่ะ จะเว้นไว้ทำไมล่ะครับคนดีแล้วไปกลัวอะไรล่ะครับ บางคนไปตรวจสอบเขาทำไมตรวจไปเดี๋ยวเจอแล้วทำไงล่ะ นะครับ คนดีไม่ต้องกลัวแล้วใครจะตรวจสอบใครจะดูรถดูบ้านตรวจสอบบัญชีเส้นทางเงินจะไปกลัวทำไมล่ะเพราะเราอะไรเพราะเราดังเราเด่นมาจากอะไรทุนชาวบ้าน นะครับ อยากรู้ราคาตู้คอนเทนเนอร์ตอนนี้เขาก็ตามมาเรื่องราคาตู้คอนเทนเนอร์ไปชายแดนเท่าไหร่ซื้อจากไหนเขาตามกันอยู่อาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะเริ่มตามตู้คอนเทนเนอร์บังเกอร์สร้างถนน นะครับแล้วก็อะไรนะครับเสื้อเกราะตามหมด สกรีนเสื้อต่างๆมูลนิธิต่างๆกันจอมพลังเนี่ย ประธานจ้างใครมาสกรีนเสื้อ บริษัทรับจ้างเนี่ยเป็นบริษัทของประธานหรือเปล่าเขาบานครับหลายเรื่องไม่ต้องห่วง นะครับงานหนักอะ ตรวจสอบกันหนักแหละเพราะอะไรอ่ะเพราะเป็นคนดี นะครับเป็นคนดีไม่ต้องท้อนะ บางคนดีบางคนมาโดนตรวจสอบแล้วท้อ คนดีไม่ต้องท้อเชื่ออาจารย์เดนะ ครับยางเก่าซื้อมาแพงหรือเปล่ายางเยิงนี่เขาตรวจสอบมาเลย นะครับ คนดีอยู่ยาก อ๋อคนดีอยู่ยากมันน่าจะเป็นคนดีที่ ไม่ดีจริงหรือเปล่าถ้าดีจริงอยู่ยากไหมครับอย่างพี่เดเนี่ยคนดีอยู่จริงไง ใครจะตรวจมาเลยครับตรวจภายในพี่เดก็ได้เดี๋ยวมาในห้องน้ำแล้วพี่เดจะเปิดให้ดูเลยแต่เปิดแล้วอย่าตกใจนะกัน คนดีอยู่ไม่ยากหรอกครับถ้าดีจริงนะ นี่อะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยลองตรวจสอบพี่ณวัฒน์ได้เลยครับอ้าวอยากจะแฉอะไรณวัฒน์เอาพิมพ์มาเลยครับน้องเอกนะครับแฉเลยครับ จะแฉใครตรวจสอบใครบอกมาเลยนะครับนะครับอย่ากลัวครับ นะครับ นะครับประธานมูลนิธิจะหนีไหมอ๋อเจ้าของมูลนิธิจะหนีไม่หนีแล้วครับซื้อยางเก่าแพงหรือเปล่านะครับสสไอจะโดนเล่นเรื่องอะไรยังไงนะสสไอก็จะตรวจสอบก็ตรวจสอบก็ได้เลยนะครับเขาไปทำอะไรผิดก็ตรวจสอบเลยนะครับเราต้องตรวจสอบครับนะครับคนดีอยู่ไม่ยากหรอกครับยกเว้นว่าดีไม่จริง อย่างพี่เดเนี่ยอย่างพี่เด คนนี้คุณโอ๊กนะใช้คำหยาบนะครับใช้คอควาย นะครับนี่ FC คุณกันใช่ไหมครับ นะครับนะนี่ก็เป็น FC คุณกันจะ จอมพลังให้ของลับนะฮะคุณโอ๊ตนะฮะเราไม่ว่ากันนะฮะ นะครับเสียชื่อคุณกันนะคุณกันแกบอกว่า FC แกต้องสุภาพไม่ควรให้คอควายนะโอ๊กนะ โอ๊กคนเดิม นะคอควายก็อย่าไปให้เลยเพราะเราต้องเก็บไว้ใช้เองคนเราต้องมีคอ ถ้าเราไม่มีคอแล้วเวลาเยี่ยวทำไงล่ะโอ๊กเอ้ย นะครับนะเราไม่ว่ากันนะอันนี้ FC คุณกันให้ของลับพี่เดคอควายเราต้องเก็บไว้เวลาเยี่ยว นะครับเวลาอยู่กับเมียหรืออะไรต่างๆมันต้องใช้คอแล้วเราไปเอาให้พี่เดพี่เดไม่ว่าล่ะครับ สวัยนะครับนะครับคนดีจอมปลอมละสิอยู่ยากเห็นนะ คือคนดีจอมปลอมมันอยู่ยากคนดีจริงไม่ยากหรอก นะคนดีไม่ท้อหรอกครับถ้าดีจริงใครจะตรวจสอบใครจะอะไรไม่ต้องกลัวครับยางเยิงซื้อมาแพงไหม นะครับ นะสกรีนเนี่ยรายงานเงินน่ะมีเงินเอาออกนอกป่ะ ทุนเป็นของชาวบ้านกำไรเป็นของมูลนิธิหรือเปล่า นะ สบายพี่เดเนี่ยอารมณ์ดีตลอด ขำลุงเดพูดมากเลยครับ นะครับไอเฮงยังไม่พอใจไอเฮงมันยังบอกว่าพ่อครับไอคนนั้นทำไมมันเอาคอมาให้พ่อล่ะแล้วมันจะเอาที่ไหนใช้เพราะเวลาเราเยี่ยวเราต้องใช้คอ นะครับเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยแล้วคุณกันเขารู้เนี่ย FC เขาทำแบบเนี้ยเขาเสียใจแย่นะเพราะว่าพี่กันเนี่ยแกบอกว่าแกไม่ใช่นักเลง นะครับแกเป็นคนดีคนของสังคมแกไม่มีหรอกFC ไปใช้ความรุนแรงให้คอคนอื่นแล้วเวลาเยี่ยวจะเอาที่ไหนใช้ นะครับ